ย้อนไปเมื่อปีก่อน เราเคยนำเสนอกระบะจีนจากค่าย Huanghai ที่มีไฮไลท์กับการดีไซน์ภายในห้องโดยสารละม้ายคล้ายกับ Toyota Fortuner ล่าสุดมีการเปิดตัวโฉมปี 2022 แล้วนะครับ พร้อมราคาจำหน่ายในเมืองจีน เริ่มต้น 440,000 บาท และมีการใช้เครื่องยนต์ดีเซลจากค่ายญี่ปุ่นอย่าง Isuzu กระบะ Huanghai 2022 เผยโฉมออกมาด้วยหน้าตา 2 แบบ ซึ่งหนึ่งในนั้นจะคล้ายกับ Holden Colorado Sports Cat ที่เคยจำหน่ายในตลาดออสเตรเลีย โดยกระบะจีนคันดังกล่าว จะมีช่วงห้องโดยสารคล้าย Toyota Vigo กระจกมองข้างคล้าย Isuzu D-Max โฉมแรก และไฟท้ายใกล้เคียง Ford F150 ตัวรถจะมาในรูปแบบ Double Cab ฐานล้อยาว 3,385 มิลลิเมตร ทำให้ตัวรถยาวทั้งสิ้น 5,570 มิลลิเมตร กว้าง 1,840 มิลลิเมตร และสูง 1,805 มิลลิเมตร ส่งผลให้มีพื้นที่กระบะบรรทุกมากขึ้น เทียบเท่าพื้นที่กระบะแคบที่จำหน่ายในเมืองไทย สำหรับภายในห้องโดยสารยังคงแกะแบบมาจาก Toyota Fortuner ทั้งในส่วนคอนโซลหน้า คอนโซลกลางและแผงข้างประตู พร้อมการตกแต่งสีทูโทน การออกแบบหน้าจอและปุ่มกดต่างๆ ยกมาจาก Toyota เลยนะครับ ส่วนความปลอดภัยจะมีเบรกป้องกันล้อล็อก ABS กระจายแรงเบรก EBD ทางด้านขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจาก Isuzu ขนาด 2.8 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 85 กิโลวัตต์ หรือ 116 แรงม้า แรงบิด 285 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ธรรมดา 6 สปีด และแม้จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีเทคโนโลยีไม่ทันสมัยมากนัก แต่มีจุดเด่นที่ความเสถียร ส่งผลให้มีความทนทานสูง และใช้น้ำมันเชื้อเพลิงต่ำ โดยราคาจำหน่ายในเมืองจีน เริ่มต้น 440,000 บาท ถึง 561,000 บาทครับ